<laughs> นอนบางหนงังบ่เดี๋ยวนี้ฮะนอนบางหนังน้ำเอื้อยบ่สสบายดีปะลุงสบายดีสบายดีปะลุงประตูเมตุสบายดีคุณตาคุณยายสบายดีอาะสบายดีบังลากันบังลากันนอนบางหนังน้ำอะไริงบอกนอนในหัวบวัวเซิงน,น่ะมันนี่ฮะนอนบางหนังดาบเจ็ดสีน้ำอลิงบ่ วาวซองเขียวนี่เขียวซองหลีบนี่เอ,อ,อแม่ว่าสิไปนหน้าอยู่นี่เอ้ยนอนเบิ่งนางน้ำบกเอือยนอนเบิ่งนางน้ำเอือยนอนเบิ่งนางน้ำเอืนอยกับเป็นเว้ยหุ่นจับแขนเอือยอีกจ้า อ้าวจ้าอ้จ้าอ้าวจ้าแมวสิออกหน้าแม่ออกหน้าก่อนเด้อแม่ออกหน้าก่อนไม่ใหญ่ก่อนเด้อมเลยแม่เข้ามาจังงัน ใสมาอาเด้อไม่ใชเขามาอาเด้อแมลิงออกมาหอดหน้าแล้วพี่นอ้องออามาหอดหน้าแล้วอู้เห็นเขาเคี้ยวอุ้มทุ่มเลยสื่นใจเลยเมื่อน,นี้นีิลูกออกมานีิลูกออกมานหน้าพี่น้องเลย เขาเงาวหละเขาเงาเขาเขียวขึ้นเขียว ปัดเเลื่อมยาล่ะมีลิงออกมาเบิงมาเบิงบ้านออกมาเบิงบ้านบ้านหน้าหลานตายายสื่อบ้านเดียวพี่น้อง สือบ้านอันนี้มีมีทางงานผูุใหญ่คนตัางหายเนาะคุณตาคุณยายกพอคนตัางหายบ้านหนาหลานตายายกำลังหอดสายแล้วจักเปอร์เซ็นต์แล้วมาเบิ่งกันสร้างฮากเมืออันลุงเลินเอารถไทยมาเมื่อแกใหม่เมื่อผ่ามันไฟบ่แห้งอยู่นี่ ไสบ่อแหงหดไสแล้หอหดไสแลวเพนมุงลังคาแล้วเรียบร้อยเด้อใส่ลังคาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ตีใหม่อันสลาไม่สลาเิ่นยังเศษเ็ษแผ่นหนึ่งยันบ่คขู่อยู่ยันไี้ซื้อเพิ่มอีกแผ่นหนึ่งอยู่นี่ มีไมลพลาดสตนี่เดชกําลังหอดหนีหากก็หอดหนีหักก็ตั้งอันประตูยืนวงกบยืนแล้วก็เพิ่มเสาเนาะได้เพิ่มเสาได้เพิ่มเสาต้นหนึ่งและวทางลังก็สิเพิ่มอีกสามต้นภาวาสิหิดห้องน้ำเม็ดกุกกัวน,นี่แหละพี่น้อง สามต้น้าคาสิแอมึ้นห้องนอนชี่อยู่ตรงนี้อันนี้ห้องนอนเดอ้ออันนี้สิเป็นห้องนอนเนาะใส่ใส่ประตูหน้าต่างยี่วางนี้ทางหน้านี้เป็นห้องนอนอันนี้ห้องโถงเนาะ ้องทถงงของนั่งกินข่าวกินยังอะไรนั่ของท้งอันนี้ประตูทางออกล้วก็ะสีใส่ป้องเอียบบางนี้ป้องนึ่งหัดถ้าวยากษ์ใครประตูกับใครป้องเอียบก็ได้เดชที่มีลิงสิตาา่อเซาเน่ะสิต่อเซา,ามานี้ต่อเซา,ามานีเม็ดกลัวนี่อันนี้สิงงเป็นมององินขั้วเป็นซิงทางนี้สิเป็นห้องน้ำทางนี้สิเป็นห้องน้ำเฮ็ดกอ,อกมาห้องน้ำ อันนี้จะเป็นห้องนอนอุย้ยพอดีเตียงหกฟุตเลยนี่คากเลยห้องหนึ่งน,นี่จะเป็นห้องนอนใส่ปลอกเอี่ยมตั้งหัวฮะเนาะมองเดียวอันนี้สิใส่ประตูทางออกไก่จะแล้วแล้วสังกะซีไม่ลิ้ก์เอารุ่นแบบหนาเพราะว่า เพราะว่ามันจังโด,ดนได้ร้ายฝ่าลาปีเนาะแบบบางเดี๋ยวก็ซอกเดี๋ยวก็หัวและสีน้ำตาลนี่มันก็จะหนาเอาสีน้ำตาลกุญแจเอาสีน้ำตาลทำแบบหนาเลยทนเลยนะทนลุ่นดีไปเลยเห,เห็ดเฮือนเนาะพี่น้องเห็ดเฮือนเห็ดอยู่เห็ดเธอ,อเดียวเอาแบบดีไปเลยเห็ดเธอเดียวอยู่ได้เท่าไดปี ยังไงนะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่สิมาปลูกยังใส่ในนี่นี่นยังสิมาดุดดินอยู่เจ้ายังมาปลูกยังใส่ในนี่เนาะไม่ใหญ่สิได้ดุดดินขึ้นมาพี่น้องเลยสร้างวะก้นบ่บอไว้ได้ป่ะสันต้องให้หลดมาดุดตอนนี้กำลังอันเมื่อ้าม,ม่ายเมื่อพามายู่บ้าน อันนี้จะเป็นวงกบหน้าต่างวงกบหน้าต่างอันนี้ประตูเอา้าสังกะสีตัวนี้ยังบกขึ้นอยู่นนยังม่ได้ขึ้นได้เสากับมาทรงแล้ว มเมสละนี่คือเศษไม่หนึ่งเนาะมาได้สั่งเพิ่มสะบรางเนาะปอกไม่ลิงก็ยังบันารนี้มาส่งอยู่น้องเอ้ยเพิ่นกะติดงานเนาะติดงานทัวเพราะว่าพัวเพิ่อนเป็นนั้นนักห้อง นักห้องวงดังเนาะมีแต่งานกับงานช่องนี้เลยบดีมาส่งว่าชิมาส่งแต่ลายมือแล้วยังบ่เห็นก็เลยว่าพุลแหละพัวละมาพุลแหละโอ้ยไก่สีแล้วแล้วดีใจเด้ดีใจเด้ดเดขอคุณเลยๆเด้อผู้ใหญ่เนาะไปทางคุณตาคุณยาย ขอบคุณหลายๆเฮ็ดบานบานหน้าห้หลานเห็ดบานหน้าห้หลานพอได้ออกมาหน้าพอได้อยู่ได้เศร้าได้ข้านเล่ลนแถวนี้แล้วมีบุญและสิมาคารแถวหน้าบ้าน <c oughs> ยันบ่กเขาดอกของนะมีบุญนะพอบ่มีบุญมกักหมูม่มักเห็นนั่นเห็นนี่ยันค้านอยู่แถวหน้าบ้านแถวนี้แล้วค้าวเลี้ยเรื่อยๆอ,อยู่นี่แล้ว พาอยู่เทียงไอ้พอดีแหละสิตกเทียงเงียบเงียบสงัดได้ยินแต่เสียงนกเด็กๆน้องอิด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 อยู่ได้ยินได้เสียงนกผู้เถาะพอลงหวานผูยปาดน้ำตน้น แล้วพอลงวันพูยเข่าเหี่ยวละเข่าเหี่ยวแล้ว ลมเย็ยนลมมาวีวีวีอยู่หน้านะ่ะบริสบายสุดพี่น้องเลยบรดหยุงงย่งยากเงียบสงบมานีเมลินกับเจคอลายเด้อก่อนอื่นกันขอขอบอคุณผู้ใหญ่เนาะไปทางคุณตาคุณยายเด้อที่เมตตาลานสวยสู้อยู่เบื้องหลัง ปลิงมาโดยตลอดเนาะขอขอบคุณเลไลเดอร์แล้วก็ป้าลุงเอฟซีประตูมมตูแล้วก็แม่ฮักเด้อก็ขอบคุณเลไลามาในีก็จะคอไลเดอร์ไปแล้วสบายดีสบายดี